แต่มันเหยียบโซ่แล่นล้มหลายเยอะแล้วมันก็บ่กล้าแล่นแล้ว ต้องจำเหยียบโซ่ล้ม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับใบบัวนะคะ ต้องเริ่มหัดใส่กำไลให้แล้วนะคะ ทุกท่านตอนนี้จะ 11 เดือนแล้วนะคะ เวลาออกข้างนอกนะคะ ก็จะใส่กำไลให้อยู่กับคุณแม่นะคะ มาดูอาการเด็กน้อย ได้ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ กินหญ้ากับคุณแม่ใบเตยค่ะ ทำความคุ้นเคยกับน้องกำไลกับกำไลบ้างนะคะ ถ้าอยู่ในโรงช้างก็ปล่อยปกตินะคะ เพราะว่า มีโรงช้างมีคอกกั้นไว้นะคะ แต่ถ้าออกมาข้างนอก ถ้าไม่ผูกคล้องคอกับคุณแม่ก็คงต้องใส่กำไลให้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นไงบัว เล่นอะไรคะลูก เอ้ย มองยาง รอรถคู่ใจ เตะมาให้ลูกหน่อย เตะมาให้ลูกหน่อย เออ ถึงไหม ถึงไหมแม่จ๋าว่าเล่น เล่นถึงไหมลูก ตอนนี้น้องไม่ คือแรงเยอะมากขึ้นเยอะเลย แรงมากขึ้นนะคะ พัฒนาการก็เยอะขึ้นนะคะ ไม่ฟังแล้วนะคะตอนนี้ ขาลังใส่แม่จ๋าอย่างเดียวเลย กิ้งไปนู่นแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าเอาให้ แป๊บนึง ตามลูกวนกลมๆเนี่ย ทำอะไรกันลูก เฮ้ย <laughs> เอาใส่หัวเจ้าของ ฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใบบัวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใบบัว หนูเริ่มโตแล้วค่ะแม่แม่จ๋าหนูต้องใส่กำไลนะคะ ตอนนี้ใบบัวไม่ฟังแม่จ๋าเลยไม่ฟังแม่ใบเตยแล้วนะคะ ต้องใส่กำไลให้ค่ะ เดี๋ยวจะวิ่งไปทั่วเลยเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะคะ ว่าไงลูก พอขับรถแล้วพอขับรถแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ดูเด็กน้อยดื้อดูค่ะตะบีตะบันแม่เตยอย่าไปเล่นของลูกดูดูดูแม่เตย ของหนู ของหนู ดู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 ทำดูทำแม่เตยดูทำ บ่นบ่น แม่ใบเตยจะแย่ง เรารถจักรยานหนูทำไมเนี่ยเอามาให้ใบบัวเร็ว ควานช้างนะคะการดูแลจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับ พ่อควานนะคะก็ไม่ค่อยเก่งช้างสักเท่าไหร่นะคะ การดูแลน้องใบบัวก็เลยตามสภาพนะคะก็คือ ต้องหัดใส่กำไลให้นะคะต้องหัดใส่กำไลเพราะว่า พ่อควานคุมไม่อยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องช้างนะคะ พอดูแลได้นะคะ จ๋า เอ้ย เด็กน้อยดีใจได้เล่นข้างนอกเหรอ ทะเลาะกันอีกแล้ว เฮ้ย บี้หมดแล้ว บูบี้หมดแล้ว เออ พ่อเกี่ยวหญ้ามาแล้ว น้องต้องหัดใส่นะลูกนะ เดี๋ยวน้องก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ดู ดูทำ ดูทำ พ่อดู บัวทำอะไร ว้าย นั่น แม่จ๋าเก็บให้อีกแล้วเหรอ ให้แม่จ๋าเก็บให้เหรอ เอ้า มาเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบบัวด้วยนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเช้า
ใจนี่
ยามเช้ากับใบบัวนะคะ นี่แหละพัฒนาการจะวิ่งมา จะมาตีกับแม่ควานอีกอะ ใบบัวเอ้ยนะคะเริ่มโตก็พัฒนาการก็เริ่มมานะคะ ต้องระวังเอาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะสวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ